เลาะภูประมาณพี่น้อง ลงห้วยพี่น้องบาดนี้ หาเก็บผักหนามแล้วพี่น้องบาดนี้ บ่ไหวแล้ว ขึ้นภูฮ้อนหลายพี่น้อง ก็เลยลงห้วย หาเลาะเก็บผักหนามกลับเมือครับพี่น้อง มันเริ่มสิฮ้อนแล้ว พี่น้อง น้ำในห้วยในฮ่องมันแห้งเบิด ไก่ป่าก็มาเขี่ยพี่น้อง ไก่ป่าเขี่ยพี่น้อง พอไก่ป่าสองตัว ว่าวใบว่าวกับอึเยอะก็เลยไล่พี่น้อง ปกติแถวนี้น้ำสิยังอยู่พี่น้อง นี่น้ำแห้งหมดครับ บ่เหลือหยังเลย ก็เลยสิหาเลาะเก็บผักหนามหลบกลับบ้านครับพี่น้องบัดนี้ มีแต่ฮอยไก่ป่าพี่น้องมาเขี่ย เต็มเลยครับพี่น้อง แม่นหมดเลย ไก่ป่าพี่น้อง แม่นหมด นี่พี่น้อง ไก่ป่ามาเขี่ย หม่องนี้เขี่ยหลาย โอ้ย เต็มเลย ฮอยไก่ป่าพี่น้องเอ้ย ใหม่ๆ อยู่ นี่แหละพี่น้อง เนี่ยสิเก็บหลบเมือ นี่พี่น้อง เอิ้นผักหนามพี่น้อง ผักหนาม อ่ะ นี่แหละพี่น้อง ผักหนามนี่ นี่แหละ โตมันบ่ได้ซื้อได้หาพี่น้อง ไผขยันเก็บก็ได้เลย พี่น้อง เก็บผักหนามเมือนี่แหละพี่น้อง บ่มันสิง่าย เด้อพี่น้อง ยอดผักหนามก็เกิดตามธรรมชาติ บ่ได้มีไผปลูกครับพี่น้อง เกิดในห้วยในฮ่อง ในร่องภูครับพี่น้อง พี่น้อง มันจะยอดงามๆ หน้าแล้งนี่เขาเจ้าสิกินกันดีครับพี่น้อง ผักหนาม หน้าฝนเขาเจ้าก็สิบ่ค่อยกินครับผม โอ้ น้ำยังเหลือครับแถวนี้ โอ้ย ฮ้อนเอาหลายพี่น้อง ขนาดเลาะห้วยสิเลาะกลับเลยพี่น้อง บัดนี้เลาะไปเรื่อยๆ เก็บผักหนามไปนำ ไปเรื่อยๆ กำลังได้แน่แล้วครับพี่น้อง เฒ่าเยอะ บ่ได้เอาเด็กน้อยสองโตมานำนี่ก็บ่กลับง่ายเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นแหละ บ่ายๆ พุ้นแหละ เอาเด็กน้อยสองโต ย่านมันเมื่อยแดดครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เขาเจ้าก็มาถางไว้ ไผมาก็มาเก็บเอาครับพี่น้อง มันโป่ง แต่ว่าเขาถาง น้องเอิร์นโฟนเป็นผู้เก็บครับพี่น้อง เพราะว่าเฮามาพ้อเด้ เฮาต้องเอาแล้ว มันบ่มีไผเป็นเจ้าของเลยครับพี่น้อง มันเกิดตามธรรมชาติ <coughs> ไทบ้านเขาบ่ได้หวงกันนี่พี่น้อง เพราะมันเกิดในร่องน้ำพุครับผม ใครขยันก็มาเก็บเอา มื้อนี้เป็นวันหยุดครับพี่น้อง วันอาทิตย์ น้องเอิร์นโฟนบ่ได้เปิดร้าน ก็เลยพาสองสิงห์มาเลาะป่า เก็บผักหนามไปนำครับผม ไก่ป่าก็ขันอยู่เทิงภูสูงๆ พุ้น ที่มันฮ้อนพี่น้อง ขึ้นไปก็เสร็จแล้ว มาแล้วสิเสร็จก่อนพี่น้องเอ้ย ก็เลยเลาะในห้วย พี่น้อง ผักหนาม มียอดอยู่บ่ มียอดบ่ โอ้ มีแต่ยอดงามๆ พี่น้องเอ้ย สงสัยเพิ่นบ่ได้มาเก็บ ช่วงนี้มันบุญบ้านหลาย เขาไปเที่ยวบุญบ้านกันเบิด พี่น้อง มีแต่ยอดงาม เก็บผักหนามนี่แหละพี่น้อง มันจึงชัวร์ ได้เห็นๆ เก็บผักหนามอยู่นี่ก็พี่น้อง รู้สึกว่ามันจะหลายซะเหลือเกิน อุ้ย ฮ้อนขนาดพี่น้อง ขนาดบ่ทันฮอด 2 โมงเช้าอยู่ครับพี่น้อง โอ้ย ฮ้อนแฮง ฮ้อนแฮง ผักหนามครับพี่น้อง ผักหนาม โอ้ย มีแต่ยอดงามๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ย ยอดงามๆ ใหญ่ๆ เด็กน้อยสองตัวนี่ก็บ่ไปหาไล่หยังเว้ย เมื่อยบ่ นี่ก็มาเลาะภูเด้อพี่น้อง บ่มีแนวใดก็เก็บผักหนามพี่น้องเอ้ย บ่อนมันสิได้ง่ายๆ ได้ ส่ำนี้ก็โอเคแล้วพี่น้อง ถุงหิ้วหนึ่งก็พอแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับเด้อ เอฟซีท่านใดมีปัญหาก็โทรมาสอบถามน้องเอิร์นโฟนได้คือเก่า ยินดีให้คำแนะนำครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ